สวัสดีครับ อีสานบ้านเฮาครับ มื้อนี้สิพามาย่างเลาะป่าครับ มื้อนี้ก็เป็นช่วงปลายเดือนมีนาเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็ 28 มีนาแล้ว บักยาง ว่าสิเข้ามาหาเลาะป่าครับ ว่ามาเบิ่งผลไม้ป่า ว่ามีหยังกินได้บ่เนาะครับเนาะ ช่วงนี้ผลไม้ป่าสุกหลายชนิดเนาะครับเนาะ นี่เข้ามาก็พ้อบักยางครับ แต่ยังดิบอยู่ กินบ่ได้ครับ ไปครับ สิพาย่างเลาะป่าไปนำกันครับ มีหยังพอกินได้บ่ ย่างลัดเลาะป่ามานะครับ ก็มาพ้อนี่ครับ ผลไม้ป่าอีกชนิดหนึ่งนะครับ นี่คือบักเดือยไก่เนาะครับเนาะ ตัวนี้กินได้ครับ รสหวานครับ หวานคล้ายๆ บักละมุดครับ ตัวนี้ แซ่บครับตัวนี้ นี่คือลักษณะใบของเพิ่น ลักษณะของผล หน่วยมันสิมีหลายแบบครับ แบบยาวๆ ก็มี ยาวกว่านี้ก็มีนะครับ แบบคมๆ จังซี่ก็มีหลาย ปุ่มๆ แน่เนาะครับเนาะ นี่เป็นผลไม้ป่าของไทยเฮานี่แหละครับ ผมคิดว่าน่าจะมีอยู่ทุกภาคแหละ แต่ว่าภาคอื่นเขาจักเอิ้นว่าจั่งใดเนาะครับเนาะ แต่ว่าผมเอิ้นว่าบักเดือยไก่เนาะครับนี่ ตัวนี้กินได้ครับ รสหวาน แต่ต้องกินตอนผลสุกนะครับเนาะ เพราะหน่วยดิบของเพิ่นเนี่ยสิมียาง นี่ครับ มียางจังซี่ครับ ใบก็คือกัน นี่ครับ เวลาเราเด็ดออกสิมียาง ตัวนี้ก็กินได้นะครับเด้อ ตัวนี้แซ่บ เป็นผลไม้ที่กินได้บ่เบื่อครับตัวนี้ ผมก็ว่าสิเอาไปปลูกอยู่ครับ เพราะว่าในป่าตามธรรมชาติอะ เริ่มหายากแล้วครับ บักเดือยไก่ครับ หวานครับตัวนี้ หวานหวาน หวานคล้ายๆ กับละมุดเลยครับ หวานเย็นๆ นี่เลยครับ บักเดือยไก่ ทรงต้นเพิ่นสิบ่ใหญ่ปานใดดอกครับ ก็แล้วแต่ต้นคือกัน แต่ว่าตามที่ผมเห็นส่วนมากสิทรงพุ่มจังซี่แหละ ต้นบ่สูงแฮงปานใดก็มีหน่วยครับ ต้นนี้ก็ถือว่าดกอยู่ครับ ดกเลยแหละ บางคนเพิ่นก็เก็บไปบ่มครับ ส่ำนี้ก็เก็บไปบ่มได้แล้ว บ่กินสุกคาต้นก็ได้ครับ เก็บหน่วยแก่ๆ ไปบ่มใส่ถุงไว้เนาะครับ ก็สามารถกินได้ นี่ครับ เพิ่นมีแบบสุกเขียวกับสุกเหลืองนะครับ ตัวนี้จะสีเขียวๆ แน่เนาะครับเนาะ แต่ว่าอีกแบบก็สุกเหลืองก็มีครับ แต่ตัวนี้สุกอยากเขียวๆ แน่ แต่ก็กินได้คือกันเบิดครับ ลักษณะของเมล็ดเพิ่นครับ มาเดือยไก่เด้อครับเด้อ มาพ้อบักยางก็บ่ทันสุกนะครับ นี่เขียวๆ นี่อ่อน ยังบ่แก่ปานใดซ้ำครับ นี่ครับ ทันสุกเลยบักยาง อีกจักหน่อยพุ้นล่ะเนาะ บักยางครับ นี่ครับ ตอนนี้มาพ้อหมากพะอุงครับ นี่ บ่ฮู้ว่าภาษาไทยเพิ่นเอิ้นว่าหยัง หรือว่าคนภาคอื่นเพิ่นเอิ้นอิหยังเนาะครับเนาะ แต่ผมเคยเอิ้นได้ว่าหมากพะอุงนะครับ นี่ ตัวนี้กินได้เด้อครับ นี่คือลักษณะใบของต้นหมากพะอุงนะครับ นี่คือลักษณะ ผลสุกเพิ่นสีดำๆ จังซี่ ตัวนี้กินได้เด้อครับ กินได้ทั้งหน่วยสุกกับหน่วยอ่อนนะครับ หน่วยอ่อนมันสิออกสีเขียวๆ ครับ หน่วยอ่อนสิมีรสเปรี้ยวนะครับ แต่ว่าพอสุกไปจังซี่ สิมีรสหวานเนาะครับ หวานครับ ต้นนี้ดกครับ กินได้เลยครับ หน่วยดิบเพิ่นเอาไปกินส้ม หน่วยสุกกินหวานได้นะครับเนาะ หมากพะอุงนะครับ ไปพ้ออยู่ไสก็กินได้นะครับ ให้ฮู้ว่ากินได้ หน่วยดกครับตัวนี้ ครับ ก็ย่างเลาะมาสักพักหนึ่งแล้วครับ ก็สิได้เวลากลับแล้วเนาะครับเนาะ ก็บ่พ้ออิหยังหรอกครับ พ้อแต่หมากไม้สองสามอย่าง ส่วนบักยางนี่ครับ บ่สุกหลาย แต่บ่ทันสุกเนาะครับเนาะ คือจะอีกประมาณกลางเดือนหน้า หรือว่าช่วงสงกรานต์นี่แหละครับ บักยางจั่งสิสุกเนาะครับเนาะ นี่ก็ย่างเลาะออกจากป่าแล้วครับ ป่าก็แห้งก็แล้งครับ ฝนบ่ตกเลย สำหรับคลิปนี้ครับ ขอจบส่ำนี้เนาะครับเนาะ พามาย่างเลาะแล้งๆ เล่นซื่อๆ ดอก เบิ่งนี่แหละครับ แนมไปทางใดใบไม้คูเบิดนะครับ เบิ่งดิน แห้งแล้งแห้งหลายครับปีนี้ ก็จากลากันไปส่ำนี้แหละครับ สวัสดีครับ